กินอวดกินโชว์ อร่อยแต่อันนี้อร่อยอร่อยกว่าอร่อยขั้นกว่าไง ฮะ กราบสวัสดีค่ะแฟนที่รักแฟนเพจของคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้ก็ไปซื้อทุเรียนมาทานนะคะแล้วจะมารีวิวเนื้อทุเรียนให้ดูเป็นทุเรียนจากร้าน ทุเรียนสะพานนนท์นะคะ เนื้อของเขาดีมากนะคะ ซื้อมา กินไปมั่งแล้วนะอดใจไม่ไหวกว่าจะได้เวลารีวิว กล่องเนี่ย1 กิโลนะคะ กิโลกับ2 ขีด 1,200 บาทนะคะซื้อมา เพราะอะไรเพราะมันของอร่อยกินแล้วมันดีมันอร่อยนะคะรู้สึกว่าคุ้ม กินไปแล้ว คุณป้ากินไป2คุณลุงกินไป2 เม็ด ก็เหลือเท่านี้ นี่เห็นไหม เท่านี้นะ กินกับคุณผู้ชม คุณป้าฝากติดตาม เพจคุณป้าด้วยนะคะ เพจคุณป้าขาเลาะนะคะ แฟนเพจ519แฟนเพจนะคะใครดูคลิปนี้อยู่นะคะถ้าชอบใจนะคะ กดติดตามช่องให้คุณป้าด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด สิ่งดีๆที่คุณป้าจะนำเสนอนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านขายของตลาดนะคะ รวมถึงเคล็ดลับ ต่างๆในการเลือกซื้อของในการเดินตลาดนะคะ ก็เนี่ยเขาจะใส่กล่องให้นะคะ ใครอยู่กรุงเทพก็อยากกินก็เข้าไปที่เพจเขานะคะเพจเขาชื่อว่าเพจทุเรียนสะพานนนท์นะคะแล้วก็สั่งในไรเดอร์ได้นะคะส่วนพ่อค้าแม่ค้าอยากได้เนื้อทุเรียนไปขายก็ติดต่อที่เบอร์092นะคะ789นะคะ9496นะคะน้องเดียทุเรียนสะพานนนท์แล้วก็มีสาขาที่จันทบุรีที่ไว้คัดวัตถุดิบดีๆมาให้ลูกค้านะคะ ไม่พูดมากเดี๋ยว FC บอกว่าไม่กินสักทีนะคะจะมีวัยรุ่นใจร้อนว่าเราไม่กินสักที ค่ะ เบ้งเบ้งก่อน เบ้งเบ้งก่อนเพราะเราชอบอะไรที่แบบ เนี่ยนะ อันนี้นะสุกกำลังกิน นะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอขอเอามีดแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะสุกกำลังกินเนื้อนี่หวานฉ่ำกลิ่นหอมลืมเลย นะคะ กลิ่นยั่วๆอยากแนะนำให้ใครที่กินทุเรียนแล้วผิดหวังไม่ได้เนื้ออร่อยนี่นะคะแพงหน่อยนะคะอันนี้เป็นทุเรียนเนื้อหนึ่งนะคะ ยังไม่ถึงพรีเมียมถ้าใครจะกินพรีเมียมต้องโทรสั่งเขานะคะกินทุเรียนนะใช้มีดปอก นี่นะคะ โอ้โห นี่ กินกินกิน แต่จะไม่ได้กินหมดนี่นะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันจันทร์ป้าจะไป หาหมอ มันทั้งมันทั้งหอม ทั้งหวาน ผู้ชมเอ้ยทุเรียนแบบเนี้ยนะ ต้องย้อนไป20 ปีที่แล้วถึงจะได้กินนะ บางร้านหวาน แต่ไม่มัน ฮะ บางร้านหวาน ไม่หอม บางร้านหอม แต่ไม่หวานไม่มัน แต่อันนี้โอ้โหมาเต็ม นี่นะคะ หอมหวานมันอร่อย ดีมาก เนื้อ อยากกินอร่อยแบบคุณป้าไปเลยนะคะ ที่เพจเขา จะไม่ผิดหวังจะไม่เสียดายเงิน ไปไรเดอร์แล้วก็เลือกเนื้อได้ จะกินเนื้อไหน กรอบนอกนุ่มใน กำลังกินสุกหวาน อะไรเงี้ย สั่งเขาได้หมดเขามี นะคะ วันที่ป้าไปเนี่ยก็เขาปอกส่งไรเดอร์กัน ออเดอร์เพียบ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังคุณผู้ชม วิ่งรถไปถึง นนทบุรี ไปกินทุเรียนโลละพัน <laughs> สายล่าทุเรียน ต้องไม่พลาด นะคะ คุณผู้ชมนะ ก็อยากได้ไปขายก็โทรไปเบอร์ที่ป้าบอกนะคะ อยากได้กินปีกก็ไปที่เพจเขานะคะ ไม่อยากไปซื้อเองก็เข้าไปในเพจแล้วก็สั่งผ่านไรเดอร์ได้นะคะ เขามีสั่งในแอปให้ไรเดอร์ไปส่งถึงที่เลยนะคะ กิโลละ 1,000ก็มี900ก็มีจะพรีเมียมก็มีนะคะ ของเขาพรีเมียมก็คือพรีเมียมจริงๆนะคะ หอมมาก กินทุเรียนมันต้องได้ทั้งรสทั้งกลิ่น กินเนี่ย หมดเนี่ย อยากกินอันเนี้ย กินไม่ได้ เกินโควต้ามันหวานมันจัด แล้วน็อก เมื่อบางวันนี่กินมาพูหนึ่งโอ้โหร้อนซะ เปิดแอร์ยังไม่หายร้อนอ่ะ มาถึงบ้านโอ้ทำไมร้อนจัง กินแต่พอดีแล้วแก่แล้วนะคะ หวังว่า FC คงจะไม่ว่าคุณป้านะ เก็บไว้กินนานๆหลายปีฮะ กินหมดนี่ตายแน่ ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะคะ ช่วยกดติดตามเพจให้ป้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ลุงจ้อง2,000แล้ว
หวานมัน ยังหวาน ยิ่งหวานยิ่งหอม โอ้ตายตาย จะบ้าตาย กินอวดกินโชว์ ของอร่อย ไม่กินทุเรียนอร่อยมาประมาณ10 ปีได้แล้วมั้ง มีปีที่แล้วอ่ะ
ปีแล้วไม่ได้กินแล้ว
ได้กินอร่อยอยู่ลูกนึง อร่อยจริงๆอ่ะนะ มันอร่อยนั่นแหละ แต่ว่ามันอร่อยสุดๆไงอันเนี้ย ที่แล้วทุเรียนป้าน้อยก็อร่อยลุงจ้องก็อร่อยวัดศรีเมืองก็อร่อยที่เราซื้อแบบสุกปิงมา อร่อย แต่อันนี้อร่อย อร่อยกว่า อร่อยขั้นกว่าไง ฮะ